โอ้โห
แล้ววันนี้ได้ปลาแน่นอน กูโดนเหี้ยโดนกูบอกเลย
โอ้ตึงอยู่ ไปด้วย เอา อ๋อ โอ้โห โอเควันนี้เข้ารายการกับ คัน Pure lure คันสไลด์ Pure lure นะครับผมมี น้าภูรินกับชื่ออะไรนะ
ชื่อกึมครับ
กึมโอเควันนี้มีผู้ร่วมรายการนะครับผม โอเคจัดไป หมายเดิมๆใกล้บ้าน มีอยู่ ตรงนี้ถือว่า มีปลาขยับอยู่ใกล้ๆนะ มาแล้ว เอาวัน น่าจะใช่นะถ้า ข้างในนั้นน่ะ ก็น่าจะไม่มีเยอะหรอกมั้ง นี่ไง นี่ไงโฉบ ไม่กัดไม่กัดโฉบ โฉบโฉบ ไม่งั้นก็หนี มันอยู่แถวนั้นแหละนั่นไง นี่ไงโฉบแ
สวัสดีครับ
ล้ว กัดแล้ว
โอ้ยกัดแล้วกัดแล้วโดนไหมพี่
กัดแล้ว
โดนไหมครับ
โดนโดน
เอาวัดเลยพี่
เดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหมสายลากแล้วไหน ดูบอกแล้ววันนี้ได้ปลาแน่นอน กูโดน กูโดน กูโดนเหี้ยโดนกูบอกแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
โอ้
เจี๊ยบ เนี่ยเย็บ
รีบยกเลยนะฮะตรงนี้รีบยกเลยตรงนี้รีบยกโอ้โห
โอ้ย ไปบุญอยู่
พอได้
ใส่ดีกว่า บอกแล้ววันนี้ได้ปลาแน่
ประมาณ2 ขีดได้มั้งตัวนี้ นี่ ทีมงานกำลัง <laughs> มัดสายยังไม่เสร็จเลยนะฮะ ไปผมนำไปก่อนแล้ว1 แต้ม โอ้โหเข้าตาเลย มาแล้วครับ1 แต้ม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วประมาณ ขีด2 ขีดได้มั้งกับคัน Pure lure คันสไลด์นะฮะ เวท 2-8 นะข้างหลัง น้องภูรินนะฮะทีมงาน กำลัง อ่านหมายอยู่นะกำลังตีหยอดช่องอยู่นะ นำไปก่อนแล้ว1 แต้ม หนืดไปนิดนึง นี่นะเด็กชายภูริน ส่งเหยื่อเข้าช่องค่อนข้างแม่นยำนะ แม่นซะด้วย ภูรินพยายามโยนให้ตกฝั่ง พยายามโยนให้มันตกลงบนฝั่ง ตกน้ำบางทีปลามันตกใจ นี่ไง ตัวเองก็โยนลงน้ำเหมือนกัน อ้าว มีตัวกัดแล้ว อยู่ไหมเนี่ย ใช่ เหมือนจะอยู่นะ โอ้ ตึงอยู่ ตึงอยู่ มีแต่ไซส์อย่างนี้นะ2 ขีด มีแต่ไซส์2 ขีด <laughs> โอ้โห ตัวสั้นนะฮะ แต่ว่าอ้วน2 ขีดน่าจะได้ ได้ไป2แล้วนะภูริน
ตัวเท่าๆกันเลย
<laughs> มาแล้ว แต้มที่2นะครับผม
ไม่ได้เลย
เด็กชายภูรินยัง0 แต้มอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้น่าจะประมาณสักขีดหน่อยๆเกือบ2 ขีดนะ
เออ
จัดไป
มาแล้ว
ฮะ เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วพี่
เอาใหม่เอาใหม่โยนแปะฝั่งไว้
ที่โยนแปะฝั่งอ่ะรอบเดียวอ่ะ
เออ ถ้าโยนลงน้ำมาปลามันตกใจมันจะไปไง เด็กชายภูริน มีลุ้นนะฮะ ปลากัด กัดแล้วคาย ครับ ได้อยู่2 ตัว ตัวน้อย
ปลาลูกเหรอ
ปลาหลิมครับ ครับ <laughs> นะ
เอาอยู่ยัง
ฮะ เยอะยางครับ นี่เยอะปลอม ครับ <laughs> มีหนักอยู่ครับนี่ ลุยต่อ ปลากัดเหรอเนี่ย หรืออะไร อ้าวมันจะใช่ด้วย เอา ตัวแค่นี้ก็ยังมากัด โอ้โห
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียว <laughs> โอ้โห
ได้อีกอ่ะ
กัดเบาคิดว่าเกี่ยวกิ่งไม้นั่นน่ะ มาอีกแล้วแต้มที่3ไซส์ปลาเกลือ โอ้โหทะลุตาเลย เด็กชายภูรินยัง0นะฮะ ผมนำไปแล้ว3มาแล้วครับแต้มที่3 gripper เข้าปากไม่ได้ฮะใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียวเองก็ยังกัดโอ้โห ไซส์แว้นเลยนะฮะตัวนี้โอเคไปกันต่อ ใช้ภูรินปลากัดปล่อยสายก่อนเช็คสาย ล็อกก่อนล็อกก่อน เช็คสาย
ไปแล้วไปแล้วไม่ดูไปแล้วเนี่ยตุกตุกเลย
อยู่ วัดขึ้น โอ้โห เบาๆเบาๆค่อยๆกอ ลากมา ลากมา กอเข้ามา กอเข้ามาเยอะๆเข้าเยอะๆ เฮ้ยยก โอ้โห ภูรินได้ ไซส์2มั้ย2 ขีดได้อยู่ มาแล้วฮะ1แต้ม หัวใจจะวาย โอเค ไหนยกขึ้นมาดู นี่ผลงาน Texas rig นะฮะ ใส่ตะกั่วกลับด้านยังปลายังกินนะ โอ้โห ดูสิ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ยกเด็กชายภูรินจะปลดปลานะ ขั้นแรกก็คือต้อง โอเค หนีบตะขอไว้ก่อนให้แน่น
ไม่ยอมเปิดปากอ่ะ
ง้างไว้ง้างไว้หน่อยหนีบตะขอแน่นๆ
ปึ๊บ
โอเค
ไม่โดน
หนีบให้อยู่โอเค แล้วก็ gripper ใส่ แล้วเข้าไปอีกนิดนึงแม่ยังไม่เข้า ไม่
โอ้ ใส่เข้าไปยากเอาได้แล้ว
โอเคหนีบเลย
ได้แล้ว
โอเค หนีบแน่นๆนะ gripper โอเคเออใช่
ค่อยๆ
แล้วก็ปลดตะขอ โอเคเรียบร้อยนี่นะฮะวิธีปลดปลาที่ถูกต้องนะฮะ ต้อง ล็อกตะขอไว้ก่อนนะผมแล้วถึงค่อยเอา gripper ใส่แล้วค่อยปลดตะขออีกทีนะไม่งั้นปลาสะบัดมันจะ โดนตะขอนะผมเรานี่แหละจะโดนนะฮะอันตรายนะ โอเคเด็กชายภูรินมาแล้ว1แต้ม3-1โอ้โหหมุนเคว้งเลย
เนี่ยผมตอนแรกผมตีในทุ่งมันมีฟองอ่ะมันก็มากัดใกล้ๆนี่เลย
แสดงว่ามันไล่มา
ผมก็ตีไม้สองลากมาประมาณกลางน้ำมันก็กัด
อ๋อแสดงว่านั่นแหละมันไล่มาจากตรงนั้น เอาปลาใส่กระชังเลย เรียบร้อย
ถึงแล้วกัน
เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเนี่ยเอา
โอ้แป๊บ
ลง
ไม่ได้ผมไม่ได้มาตกแป๊บเดียวอ่ะปลาอย่างเยอะเลยเนาะ
ใช่
ต้องโยนเลย
ใช่ จับสายดีๆนะ เออ ใช่แล้วก็เอา วนล็อกกับข้างล่าง
ไม่ถึงอ่ะถึงเนี่ย
ได้ เออ
มันกัดอ่ะ
เอามาละเด็กชายภูรินแต้มที่ 2
ใช่ไหมผมเช็คสายมันก็แบบไม่มีตัว
เอาดิเอาขึ้นมา
ยกผมกำลังจะยกเหยื่อมันก็ติดปลามา
เอาแล้วหลุดไหม
หลุดแล้ว
อ้าว ก็นึกว่าอยู่
อยู่ตรงนี้แหละ มันตึกผมก็คิดว่ามันกัดไม่โดนคิดว่าไม่มีปลา
ตัวเล็กก็ดีงั้น
แล้วแบบผมไม่รู้สึกความรู้สึกอะไรพอผมยกขึ้นมาปลาติดขึ้นมาเฉย
อ้าวเหรอ
ใช่
ตัวเล็กแหละ <laughs>
แบบรู้สึกไม่ได้กัดคิดว่าติดต่อด้านล่างด้วยซ้ำ ผมก็ลากมาแบบมันไม่มีอาการอะไรเลยผม
นี่ไง
ยกอาการอะไรเลยผม
นี่ไงโฉบแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อตัวเมื่อกี้เลยมั้งรออยู่นี่ มีแต่ไซส์นี้
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
<laughs> ขีด <laughs> ปลาเกลือ มาแล้วแต้มที่4 <laughs> โอ้โห1ขีดน่าจะของภูรินเมื่อกี้แหละที่หลุด <laughs> ซ้ำให้เลย มาแล้วครับแต้มที่4น่าจะปลาของภูรินนะเมื่อกี้ ภูรินบอกว่า <laughs> กอเหยื่อขึ้นมาแล้วปลาติดขึ้นมาด้วยแต่ว่าหลุดนะผมก็เลยตีซ้ำนะผม แล้วก็กัดนะฮะก็น่าจะตัวเดียวกันแหละ <laughs> โอ้โห มาแล้วไปกันต่อครับ ที่ไหนฮั่น เปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเมื่อกี้ตะขอหัก ฝนก็เริ่มลงแล้วด้วย ไม่รู้จะ มีตัว ให้ได้วัดอีกหรือเปล่านะครับ สังเกตว่า ฝนตกนี่ปลาช่อนจะไม่ค่อยกินนะ เท่าที่เคยลองมานะ โอ้โหฝนตกแบบ ปล่อยๆน่ารำคาญมากเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อกัด โอ้โห ตรงนี้มีไซส์ เหยื่อกระเด็นเลย เฮ้ย ดึงเลยทีเดียว
ไม้เดียว
3-4 ขีดน่าจะได้นะฮะตัวนี้
โอ๊ย
อย่าเพิ่งไปไหน มาแล้ว โอ้โหมาแล้วไซส์ใหญ่
อ้วนอ่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
เอาอยู่นะฮะคันเวท 2-8 ฝนก็มาเรื่อยนะโอ้โหเซ็งมากเลย ปลากำลังกัดดีเลยฮะ ฝนก็ลงอยู่เรื่อย
เนี่ยครับผมก็ต้องตีพักอยู่แล้วแหละ
มาแล้วครับแต้มที่5ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอุ้ย ฝนก็ไล่มานะฮะ ตกอย่างหนักเลยโอ้โหปลากำลังกินดีเลยฮะ เนี่ยผู้ประสบภัยที่อยู่ด้วยกัน เด็กชายภูริน เด็กชายรามี่ โอเค ครับผมผลงานวันนี้ครับผม6แต้มนะฮะปล่อยไป1ตัว ของภูริน1แต้มนะครับผม มาได้ตัวใหญ่ตอนมืดนี่เองนะแล้วก็ฝนตกหนักเลยฝนไล่ครับปลากำลังกัดดีเลยเสียดายมาก ครับผมกับคัน Pure lure นะผม เวท2-8นะคันสไลด์ครับผมพอได้ตัวใหญ่นี่น่าจะประมาณสัก4 ขีดได้ไหม หัวเบิ่มเริ่มเลยเท่านี้ ครับผมวันนี้ก็สนุกดีมากับเด็กชายภูรินนะฮะ คนนี้ครับผม อนาคตไกลนะครับผมอาจจะเป็นเซียนปลาในอนาคตก็ได้นะโอเคถือ เยี่ยม
ต้นหนัก
เอาเรื่อง โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ